เนื้อหามีสปอยนะครับผม
領域展開。
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวรินนะฮะในรายการเจาะประเด็นหลังดูนะครับผมเป็นตอนที่ เท่าไหร่แล้ววะ6นะครับผมของ Jujutsu no Kaisen คือมันคือตอนที่7นะครับผมพูดผิดนะฮะ <laughs> โดยประเด็นในตอนนี้นั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามันจะวนอยู่ที่โกโจซาโตรุนะครับหรือว่าโกโจเซนเซของเราแล้วก็ ไสยเวทการกางอาณาเขตนะครับโหเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวจะเป็นยังไงครับเราก็ต้องไปดูเลยดีกว่าคือหลังจากตอนที่แล้วนะครับที่โกโจเนี่ยโดนลอบสังหารนะครับโดยไอ้ปีศาจคำสาปไอ้โจโกะใช่ไหม ผมเรียกว่าไอ้ภูเขาไฟแล้วกันโดยก็ได้ดูถูกโกโจเซนเซไว้เยอะเลยนะครับเพราะว่าคิดว่าคงไม่เก่งเหมือนที่คิดหรอกแต่พอสู้จริงๆบอกเลยว่าสู้โกโจเซนเซไม่ได้เลยแม้แต่น้อย โดยโกโจให้เหตุผลว่าเพราะว่าเขาใช้มูเกนอยู่ มันเป็นเหมือนกับพลังที่แบบว่าอยู่รอบๆร่างกายนะครับผมแล้วก็เมื่อมีศัตรูหรือว่าสิ่งที่โจมตีเขาเนี่ยมันทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ช้าจนเหมือนกับหยุดก็คือไม่สามารถที่จะแตะตัวโกโจได้สรุปแบบง่ายๆก็คือไม่สามารถที่จะโจมตีโกโจได้เลยนั่นเองครับคือโจมตีไม่โดนอ่ะทำให้โกโจนะครับผมต่อสู้แบบว่าชิลจัดๆชิลถึงขนาดที่ว่าไปพาพระเอกเนี่ยที่กำลังฝึกอารมณ์อยู่เนี่ย มาดูด้วยเลยนะฮะแต่การทำแบบนี้นะครับผมก็ไม่ใช่การเอาฮาอย่างเดียวนะเพราะว่าพระเอกเราก็ฝึกมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับสามารถควบคุมอารมณ์และก็พลังไสยเวทในระดับหนึ่งได้แล้วก็เลยพามาดูของจริงนอกจากโกโจจะต่อสู้แบบชิวๆและเหนือชั้นแล้วก็ยังไปยั่วนะครับผมไอ้ภูเขาไฟนี้แบบโกรธจะจัดก็เลยใช้พลังไสยเวทกางอาณาเขตขึ้นมาทันทีซึ่งซาโตรุหรือว่าโกโจเซนเซเนี่ยก็คาดไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยใช้พลังของตัวเอง กางอาณาเขตบ้างนะโอ้โหและฉากนี้เลยครับทำให้เราได้เห็นหน้าตาอันหล่อเหลา ผมว่าถ้าเกิดจะหล่อผมว่ามันดูสวยมากกว่านะคือตาเฮียแกเนี่ยสวยมาก ทำให้สามารถจัดการไอ้คำสาปภูเขาไฟได้อย่างง่ายดาย นะครับผมแล้วก็พยายามที่จะเอาความลับนะว่าใครเป็นคนสั่งมาแต่ก็ไร้ประโยชน์นะครับแถมมีคนมาช่วยอีกด้วย ก็คือหนีไปได้นั่นแหละ <laughs> ที่สำคัญนะครับตอนนี้นั้นยังมีการเปิดตัวปีศาจคำสาปตัวใหม่นะครับนั่นก็คือมาฮิโตะนั่นเองนะจริงๆมันมีตัวหนึ่งนะครับไอ้มันชื่อว่านั่นน่าชื่อว่าฮานามินะ แต่มันผมไม่ค่อยชอบมันไม่ค่อยเท่ ซึ่งประเด็นสำคัญก็มีประมาณนี้นะครับแต่ผมอยากจะพูดถึง หน้าตาของโกโจต่อแล้วก็ตัวพลังกลางอาณาเขตนะ ก็คือการใช้ไสยเวทกลางอาณาเขตนะครับมันเหมือนเป็นการทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยเหมาะสมสำหรับการต่อสู้ของเรามากที่สุดโดยตอนนี้ผมก็เห็นอยู่ประมาณ3คนที่ใช้นะครับผมนั่นก็คือเรียวเมนสุคุนะ โกโจซาโตรุแล้วก็ไอ้ปีศาจภูเขาไฟเนี่ยซึ่งของโกโจนะครับเหมือนเป็นโลกที่มีความรู้ไร้ขีดจำกัดเนี่ยเรียกว่ามีความรู้มากซะจนผู้รู้ไม่สามารถจะแบบขยับตัวหรือว่าทำอะไรได้เลยก็คือความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือโกโจเปิดหน้านะครับผมก็คือพี่แกเนี่ยหล่อ แต่ว่าตาพี่แกเนี่ยสวยจัดๆคือมันสวยมากเลยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดอะไรก็ได้ถ้าคุณอยากจะกด อะไรวะเนี่ย เราจะจากกันไปด้วยตัวอย่างตอนต่อไปก็คือตอนที่8นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ บายครับผม